Yeah, bitch, I got some buzzers clawing at my fucking stomach. I'm from the shadows, left the gallows, made the summit. Hear the
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NAIXISz นะครับ เกมนี้นะครับผมเล่นเป็น jinna นะครับ ผมว่า ผมจะทำคลิปแนวที่แบบว่าคนตัวละครที่คนไม่ค่อยนิยมเล่นนะครับ ผมจะมาเล่นให้ดูในแรงค์คอนนะครับ ว่ามันยังเล่นได้ไหมนะครับ เกมนี้นะครับผมเล่นเป็น jinna นะ jinna นะครับ ผมแทบจะไม่เห็นคนเล่นเลยนะครับ ผมไม่รู้นะครับ เพราะว่าตัวมันอ่อนหรือว่ายังไงนะ แต่ผมจะมาเล่นให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่แรงค์คอนประมาณ 16-17 ดาวนะครับ ก็คือขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนี้นะครับ ไม่ไปไหนนะ เดี๋ยวได้ เดี๋ยวเสีย เดี๋ยวได้ เดี๋ยวเสียนะครับ ดาว skill 1นะครับ ถ้าเกิดโดนเหมือนจะชิ่งด้วยนะ เนี่ยครับ โดน3ตัวเลยนะ เขาถ่ายไม่โดนนะครับ jinna นะครับ ต้องเป็นตัวพึ่งของนะครับ แล้วจะเก่งก็ต่อเมื่อมี ulti นะ แล้วก็มีของด้วยนะครับ เคลียร์ creep ไปก่อนนะครับ ตอนนี้ เหมือน
ถอยก่อน
โอ้ มูลาจะตายอีกนะครับ เพราะว่าผมไปช่วยมูลาดีกว่า มูลาได้คิวมาแล้วนะ น่าจะยังรอดนะครับ เพราะว่าผมเคลียร์กลางก่อน ผมไม่รอดนะครับโดนเฟนิกซ์นะ ถ้ายังไม่ 4 ก็
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ยังทำอะไรมากไม่ได้นะครับ ตัว jinna นะ ต้องเลเวล4อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ต้องมีของด้วยนะ jinna นะครับ ก็จะเป็นตัวที่แบบยื้อทนนะครับ ยืนใน fight นานๆนะ
Ultimate พร้อมแล้ว
ผมว่าเขาน่าจะมาเติมนะ นั่นไง ulti เลยครับ ช่วยเพื่อนก่อนนะ สวยครับ ได้มา1ตัวนะ โอ้ย ดีๆนะ อาจจะได้เพิ่มนะครับ อย่างนี้น่าจะได้เพิ่มนะ ตายครับ สวยครับ โอ้ย ผมว่า jinna ถึกอยู่นะ แต่เพื่อนเข้าไปแล้วนะครับ เข้าไปทำไมก็ไม่รู้นะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อันตินะครับ อีก8วินะครับ จะใช้ได้อีกรอบนะ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาดักหรือเปล่า
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ครูบาช่วยหมูเด้งด้วย
น่าจะไม่ได้นะอย่างนี้ เพราะ ผมได้เข้าป้อมก่อนนะครับ ให้คลิปมันตีป้อมนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มาดิมาดิ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มาดิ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  ซ่านะครับซ่ากับหลวงพี่นะ หลวงพี่ไม่ได้มาเล่นๆนะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
หลวงพี่ตัวนี้นะครับจะคนหรือจะอะไรก็เอาหมดนะ
รวมตัว
อย่างนี้น่าจะตายนะครับ jinna นะเอ้ยไม่ jinna โอเมนะครับ สวยครับ อุ้ย อุ้ย อุ้ยผมก็โดนก่อนนะ โอ้โห จรวดช่วยชีวิตนะครับ ไม่มีจรวดผมน่าจะตายนะ ขอบคุณ GM เลยนะครับที่ทำจรวดมานะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โดนนะครับเจ็บนะ
กลับไปกันบ้านก่อน
ถ้าเขาสวยเขาก็ตายผมพูดแค่นั้นแหละ skill หนึ่งไปครับ น่ะเดินเดินหลายๆตัวอย่างเงี้ยชอบเลยนะ เพราะว่า skill หนึ่งมันชิ่งได้นะครับ skill สองครับแค่คลิปเลยนะไวๆ
รวมตัวแนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ผมดักตรงนี้ก่อนนะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอเคเหมือนเขาจะเล่นล่างนะครับ ulti ไปเลยนะครับ อย่างนี้น่าจะตายแน่นอนนะ ป่าเอาหน่อยครับป่าเก็บงานนะ โอ้ได้มาตัวเดียวเองนะครับ ไม่เป็นไรนะครับตัวเดียวก็ตัวเดียวนะ ปลาหมึกก็ไม่น่าเล่นต่อนะครับไม่น่าเข้านะ ulti นะครับ5 วินะ ตายนะครับอย่างนี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เขาทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วครับ ผมulti เพื่อนนะ สวยครับ อย่างนี้รอดหมดนะ ถ้าไม่มีใครเล่นพลาดนะครับ ต่อยเข้าไปนะ เฮ้ยกลางนะครับ ผมพิมพ์บอกเพื่อนกันนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผมมูหลาดไม่ดูกลางให้เลยนะครับเมื่อกี้
My cosmic name is Varun.
พูดผมว่าตัวมันโกงอยู่นะมันถึกนะครับ damage ก็แรงนะ ผมได้อาร์โกนี่แล้วนะครับ mage ทุกตัวนี่คนออกอาร์โกนี่นะ มันเป็นของที่โกงมากครับ เหมือนทีมจะบอกกันอีกแล้วนะครับ
No hatred.
ผมมันตี flicker เลยนะครับ
Ready?
สวยนะครับ ไฟชนะนะไฟนี้ cooldown แป๊บเดียวนะครับ ulti นะครับจะ cooldown เสร็จอีกแล้วนะ อย่างนี้น่าจะได้ป้อมนะครับ 100% นะครับ มูลานมันจะตายนะ
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
บาฟ้าเขาเกิดเลยอ๋อบาฟ้าเหมือนเขาจะเอาไปแล้วนะ
This before.
ฟาร์มป้าเราจะโดนนะ
Onslaught.
โอเคแต่เพื่อนยังได้อยู่นะ อย่าซ่ากับหลวงพี่นะครับหลวงพี่ตัวนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วยระวังพุ่มไม้ด้วย
ใครเดินแหลมๆนี่โดนหมดนะ
Let none upset universal balance.
เคลียร์คลิปไปก่อนนะครับ ผมว่า skill หนึ่งมันดีมากนะมันชิ่งแบบถึงเราจะ skill ไม่โดนคนนะครับแต่ถ้าอยู่ใกล้ๆ creep มันก็ชิ่งไปโดนเหมือนกันนะ ผมบอกเพื่อนก่อนนะครับว่าบนระวังนะ ผมดักนะครับเผื่อเขามานะ โอ้ เหมือนเพื่อนจะบวกนะครับบวกหรือเปล่ายังไม่บวกนะ
Let the universe breathe through you.
เราแค่คลิปก่อนนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
น่าจะยังทำอะไรไม่ได้มากนะ ต่อเขาไปเรื่อยๆนะครับ รอเพื่อนอันตีนะ
An enemy has been defeated.
แต่ผมไม่รู้เพื่อนจะเข้าเปล่านะครับ เราได้ตัดเลือดแล้วนะ
Spirit is reborn in me.
เหมือนเขาเห็นนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ผมไปเคลียร์กลางก่อน พยายามอันไหนเอาได้ก็เอานะครับคลิปเล็กคลิปใหญ่นะ พยายามเอานะครับเราจะได้รวยๆไวรวยไวๆนะครับ เนี่ยครับชิ่งไปโดนนะ skill ก็เจ็บอยู่นะครับ skill หนึ่ง อยู่ใกล้ๆ creep ก็โดนหมดนะครับเนี่ยครับชิ่งอีกนะ ผมจะไปเติมล่างนะครับเอ้ยเติมบนนะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
บนบวกได้นะครับ
โจมตี
ผมบอกเพื่อนโจมตีนะ รีบไปครับรีบไป
Ultimate.
อันตีเลยนะครับ
Double kill.
โอ้เขายังรอดนะ อุ้ยแต่ก็เจ็บนะครับ เราไปไม่ทันนะเพื่อนบอกกันเสร็จแล้วนะ เอ้ยอย่างนี้น่าจะเอา บัฟแดงเขาได้นะ
ป้อมเลนมังกรของ เราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
ผมกลับก่อนนะ เฮ้ยพิมพ์บวกนะครับ
An enemy has been defeated.
ผมไม่กล้า บวกกับเฟนิกซ์นะครับ เฟนิกซ์มันแรงนะ
Your team has destroyed a tower.
เอาโอเมนดีกว่านะครับโอเมนเจ็บนะ เออเขาจะหนีไปไหนนะ ผมไปดักหน้านะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตายนะครับอย่างนี้
Onslaught. Your tower has Been destroyed.
เขาพยายามยื้อนะเมื่อกี้ เสียป้อมกลางแล้วนะครับ เราควรเอาป้อมกลางเขาคืนมานะ ถ้าใครได้ป้อมกลางนะครับ ก็จะเดินเกมง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ผมไม่มีมานานนะ ผมกลับ เหมือนฮายาเตะจะเปิด จะไม่เปิดนะครับ
My cosmic name is Varun.
ใครเป็นแบบวะ ตอนแบบ กลับมาฮิวเลือดอะ
No idea what that means.
ก็จะเกิดเดินวนไปวนมา หลวงพี่นะครับ มาครับ หลวงพี่พร้อมทุกอย่างนะ สกิลเลือดมาลงมานานะครับ
The spirit is
ตอนนี้ได้หมดแล้วนะ ใครก็ได้นะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ตอนนี้ใครก็ได้นะครับ มาได้หมดเลยนะ โอ้เจ็บนะครับ เจ็บนะ โอ้ผมโดนอันติของเมจเขานะครับ เขามีป้อมคุ้มกะลาหัวนะ ถ้าไม่มีป้อมนี่เจ็บเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ skill หนึ่งมันชิ่งไปโดนคนด้วยนะ ดีมากเลย
An enemy has been defeated.
โอ้สวยครับโมละ ถ้าใครอยากให้ผม
รวมตัว
เล่นตัวไหนนะ แต่คนไม่ค่อยเล่นก็บอกได้นะ
Shut down.
โอ้ป่าเราแหลมนะครับ ป่าเราเล่นมั่วนะ
Let the universe
เขาจะรอจับผมนะครับ ผมว่าเตะเข้าไปเลยนะ
Bloodbath.
สวยครับ ได้ป้อมนะอย่างนี้
Your team has destroyed a
มังกรไหม
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
tower.
ถ้าทีมไม่เอานะครับ ผมก็จะไปเคลียร์ล่างนะ หาเงินนะครับ
ฉันขอ buff นะขอบคุณ
อะไรเป็นเงินเอาหมดนะ
Let none upset universal balance.
รวมตัว
damage ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ jinna แต่ ulti นะครับ มันมีประโยชน์ใน teamfight เยอะมาก
Seen this before.
เมื่อเขาจับผมนะครับ
Everything comes
ทีมมาช่วยหน่อยทีม โอ้โห ผมตายนะ
Dominating.
เมื่อกี้ผมนึกว่า
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ปลาหมึกนะครับ จะเข้ามาเร็วกว่านี้นะ แต่เหมือนเพื่อนช้านะครับ ผมก็เลยตายเลยนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เราพลาดเองด้วยแหละครับ ที่ไปให้เขาจับนะ เคลียร์คลิปก่อนนะครับ อันติพยายามให้โดนคลิปให้หมดเลยนะ จะได้เคลียร์ไวๆนะครับ
ถอย
อ้าว โอเคครับเขา flicker ไปแล้วนะ เอ้ยผมไม่แน่ใจ flicker หรือ skill 2ว่าผมติดได้เลยนะครับเนี่ย
An enemy has been defeated.
โหโดน slow นิดนึงนะ แต่เหมือนได้ flick เข้ามานะครับ
โจมตี Dark Slayer
ของเราก็จะครบแล้วนะครับอีกนิดนึงนะ
รวมตัว Dark Slayer ออกมาแล้ว
ผมว่าชิ้นสุดท้ายผมออกเป็น อันนี้ดีกว่านะแข่งดีกว่านะครับ
An ally has been defeated.
ใจเย็นนะใจเย็นๆนะครับ บอกทีมนะบอก ทีม
Let none upset universal balance.
ค่อยๆนะค่อยๆต้องรอคีปเข้านะครับ ไม่งั้นเล่นยากนะ skill 1ไปนะครับ
Shut down.
ulti เข้าไปนะครับ
Your team has destroyed a tower.
ก็เหมือนผมจะโดนป้อมยิงอย่างเดียวนะ
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
ตายครับ สวยครับผมโอ้เราได้ double kill
Double kill.
ไม่อยากจะเชื่อ
นะ หลวงพี่เอาเรื่องนะครับ
Your team has destroyed a tower.
เมื่อกี้นะครับเขาหิวนะเขาอยากได้ ผมกับไฮยาเตะนะครับ แต่ skill 1ของผมมันชิ่งได้นะครับ แล้วยิ่งมีฮีโร่หลายตัวนะครับมันก็จะชิ่งหลายรอบนะ ตอนนี้สกอร์เราสวยมากเลยนะครับ 6-1-10
I have seen this before.
ป้อมเขาก็แตกไปป้อมหนึ่งแล้วนะครับเหลืออีก2ป้อมนะ ก็รอดาวนะครับเอาดาวตัวนี้เดี๋ยวน่าจะปล่อยไม่เลนกลางก็เลนล่างนะครับ ผมว่า jinna มันเก่งมากเลยนะแต่ต้องรอกลางๆเกมนะครับ ต้นเกมอาจจะยัง
Let the universe
เบาๆนะครับทำอะไรไม่ค่อยได้เยอะนะ แต่บอกเลยว่ากลางๆเกมนี่ มีประโยชน์แน่นอนครับ
รวมตัว
เพราะผมเก็บ skill ไว้หน่อยดีกว่านะ
ป้อมเลนมังกรของเรา ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ใจเย็นนะครับใจเย็นนะ
Ultimate.
ผมว่าตีเลยนะ เอานี่ก่อนนะครับจ็อกเกอร์นะ ไม่ไหวแล้วครับดูครับ โอ้โห
Ultimate.
นิดเดียวนะผมจะรอดแล้วนะ
Shut down. Destroyed a tower.
จบได้นะครับผมว่าจบได้แน่นอนนะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เพราะเพื่อนก็มี ulti นะครับว่ามึก ไฮยาเตะก็ยิงแต่ป้อมนะครับอย่างนี้น่าจะจบนะครับ
An enemy has been defeated.
ทีมเล่นดีอยู่นะ
Victory!
แต่ผมว่า jinna หลวงพ่อนะครับ โคตรสุดเลยนะ ตัวอย่างโหดครับ เรามาดูนะครับว่า เราจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ damage ผมว่าก็จะจัดอยู่อะ damage ผมอะ เอ้าที่3อะครับโอ้ damage จัดขนาดนี้นะครับที่3นี่ไง ทีมเล่นดีนะครับกดไลค์ให้ทุกคนนะ เรามาดูนะครับว่าสกอร์เรานะครับค่า7ไป2ช่วย12นะครับ damage นะครับอยู่ที่ 28.7 นะ ก็คือมากที่สุดในทีมเลยนะครับ แต่ไม่ MVP นะครับเสียดายนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับถ้าอยากเล่นตัวไหนนะครับก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ